อ่า ในท่านแล้วก็คุณหนูที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถเข้ามารับบริการจาก น้องเมดอากาศคนนี้ได้เลยนะคะ เจ้าว่าบอกว่าลองอ่าเป็นแบบเมื่อวานไหมเรียกลูกค้าแบบเมื่อวานนะคะ ขออนุญาตยืมชื่อในท่านเซอร์เดย์ด้วยนะคะ ไม่อนุญาตก็จะใช้นะคะ
I'm on the intercom.
นายท่านเซอร์เดย์จะเข้าร้านหรือไม่เข้าฮะ เข้าเดี๋ยวนี้ เร็วๆ อากาศ พร้อมที่จะเสิร์ฟอาหารให้นายท่านแล้ว จะเข้าหรือไม่เข้า ประตูร้านก็เปิดอยู่ เข้าเร็วๆ นายท่านอย่าเอาแต่ยืนด้อมๆมองๆหน้าร้าน ให้กระชากคอเสื้อเข้าร้านไหม เฮ้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ยังไงนายท่านหรือว่าคุณหนูคนไหนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถเลือก ดูเมนูก่อนได้นะคะ น้องเมดอากาศยินดีให้บริการนายท่านและก็คุณหนูทุกคนเสมอนะคะ สามารถเข้ามาจับจองที่นั่งได้นะคะ <laughs> ฮาร์ดคอร์มากครับ อันนี้เรียกเหรอ อันนี้เรียกหรือบังคับ ดุจัง เหมือนนักเลงมาเป็นเมด <laughs> ชี้หน้าเรียกลูกค้า ไม่ชี้ค่ะ รุ่นนี้กระชากคอเสื้อเลย จะเข้าไม่เข้า